บัดนี้ ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานพระกรรมฐานและสมาทานศีลแล้ว ต่อไป พระบรรดาท่านพุทธบริษัท กำรวบรวมกำลังใจให้ทรงอยู่ในอารมณ์โดยเฉพาะ ในอันดับแรกตั้งใจฟังก่อน ตามคำแนะนำ คือว่าขณะใดที่หูท่านยังได้ยินเสียง เมื่อฟังถ้อยคำได้ทุกถ้อยคำ อันนี้เราเรียกกันว่าสมาธิ เพราะว่าสมาธิแปลว่าจิตตั้งไว้เฉพาะในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เวลาเวลานี้เราฟังก็ถือว่าเป็นอารมณ์ฟัง ฟังด้วยความตั้งใจและก็รู้เรื่องทุกถ้อยคำ เป็นสมาธิ ถ้าใช้ปัญญาพิจารณาไปตามกระแสเสียงด้วย อันนี้เป็นวิปัสสนาญาณ เพราะใช้ปัญญาคิดตาม สำหรับเรื่องที่จะพูดในวันนี้ ก็เป็นเรื่องของพุทธจริต เป็นกรรมฐานข้อที่สองที่เป็นคู่ปรับกับพุทธจริต ตามที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงโปรดแนะนำไว้ เมื่อวานนี้ได้พูดถึงกรรมฐานข้อที่หนึ่ง ที่เรียกกันว่ามรณานุสติกรรมฐาน นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ อย่าลืมว่าจริตนี้เป็นจริตของคนฉลาด แต่คนโง่ใช้ไม่ได้ ถ้าบอกว่านึกถึงความตายแล้วไม่เอาด้วย เป็นอันว่าไม่เห็นด้วยใจฝ่อไปตามๆกัน ถ้าใครมีความกล้าในการพิจารณามรณานุสติกรรมฐาน ได้เห็นว่าเป็นของดีสำหรับเรานั่นเป็นบุคคลที่มีความฉลาด เพราะว่ามีความกล้ามีความองอาจมีความฉลาดรู้เท่าตามความเป็นจริงของขันธ์ห้า โดยขันธ์ห้ามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความแปรปรวนมาในท่ามกลางมีการสลายตัวเป็นอดีสุดมันเป็นความจริง นี่คนฉลาดย่อมมีอารมณ์รู้ตามนี้ ต่อไปขบรรดาแต่พุทธบริษัทชายหญิงภิกษุและสมณเณร ฟังกรรมฐานคู่ปรับข้อที่สอง เมื่อเรามาพิจารณาถึงมรณานุสติกรรมฐาน ว่าเราจะต้องตาย ความตายเป็นของมีแน่ และความตายก็ไม่มีนิมิตเครื่องหมาย จะตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายเมื่อไรอายุมากอายุน้อยไม่แน่นอน คนที่มีความประมาทคิดอยู่เสมอว่าเรายังไม่แก่เรายังไม่ตาย แต่คนที่ไม่ประมาทมีความฉลาดเขานึกถึงความตายเป็นปกติแล้วก็หาทางเดินให้มันเข้าจุด ว่าเราจะไปนรกหรือเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมและปณิพาน เขาก็เลือกหาทางเดินไว้โดยเฉพาะ นี่เขาก็ไม่พลาดทาง นี่กรรมฐานข้อที่สองนี้ที่กล่าวถึงอาหาเรปฏิกูลสัญญา ก็เนื่องกับมรณานุสติกรรมฐาน ตามปกติคนเรามักจะมีความเมามันอยู่ในอาหาร เมาอยู่ในรูปของกาย โดยมีความเข้าใจว่าร่างกายของเราสะอาด อาหารที่จะพึงกินเข้าไปก็ต้องเป็นอาหารที่มีรสเลิศ มีสีสันวรรณะผ่องใส มีกลิ่นดี ก็นึกว่าถ้ากินแล้วมันไม่ตาย ดีไม่ดีอาหารที่บ้านกินไม่ได้ ต้องไปหาอาหารเลวๆที่มีราคาแพงตามร้านภัตตาคาร กินให้มันเปลืองสตงสตางค์เล่นโกโก้ นี่เพราะเป็นความเมาในชีวิต ไม่เคยได้คิดถึงความจริงด้วยอารมณ์ของความโง่ เลยคิดว่าการกินอาหารประเภทนั้นเป็นของดีเป็นของโก้อวดพิเศษความจริงมันส่งเสริมความทุกข์ เพราะกินอาหารนอกบ้านราคามันแพงกว่าในบ้าน ทรัพย์สินที่เพิ่งหามาได้แต่ละคราวเต็มไปด้วยความยากลำบากเต็มไปด้วยความเหนื่อยยากไอ้ตัวเหนื่อยตัวยากตัวลำบากที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าตัวทุกข์ กินแล้วมันก็แก่มันก็ป่วยมันก็ตายเหมือนกัน นี่ถ้าเรากินอาหารในบ้าน สภาวะมันก็มีความอิ่ม มีรสเปรี้ยวรสเค็มรสหวาน รสอะไรตามที่จอเราชอบใจมันก็มีเหมือนกัน เป็นอันว่าจะกินอาหารที่ไหนมีค่าเท่ากันคือกินอิ่ม ถ้ากินในบ้านเราเรียกกันว่ากินอิ่ม ถ้าไปกินนอกบ้านตามภัตตาคารเรียกว่ากินอวด ผลเสียหายมาก ผลที่มันเพึงได้ก็คืออิ่มแต่ว่าเสียเวลาไปจากบ้าน เสียเวลาการงานที่เพึงมีเพราะเราต้องใช้เวลาไปข้างนอกถ้าอยู่บ้านเราก็ทำการงานและพักผ่อนสบาย แล้วก็ต้องจ่ายทรัพย์มาก นี่ก็เป็นโทษ เอากินอาหารแบบนี้เป็นโทษในปัจจุบัน แต่เรากินอาหารในบ้านหรือกินที่ไหนก็ตามพระพุทธเจ้ากล่าวว่าอาหารเป็นของสกปรก ฟังไปแล้วก็นึกตามไป ว่าอาหารประเภทไหนที่มันสะอาด ที่เราเลือกแล้วเลือกอีกทำแล้วเลือกทำแล้วทำอีกอันไหนสะอาด ลองพากันคิดดูที่ แกงหมูสะอาด แกงเนื้อวัวสะอาด แกงเนื้อเก้งสะอาดแกงละมั่งสะอาดแกงปลาสะอาดผักที่ผสมสะอาดอย่างนั้นเลย อะไรบ้างที่เรากินเข้าไปสะอาด คำว่าปฏิกูลท่านแปลว่าสกปรก นี้ท่านก็ให้คิดพิจารณาติดตามไปด้วยอำนาจของปัญญา ว่าเนื้อสัตว์ต่างๆที่เรากินไปเนี่ยมันสะอาดหรือสกปรก ดูสภาวะของสัตว์ สัตว์แต่ละตัว มีอะไรอยู่ในร่างกายบ้าง มีทั้งอุจจาระมีทั้งปัสสาวะมีทั้งน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง เป็นต้นสิ่งที่เรารังเกียจ มีทุกอย่าง และอาหารทั้งหลายที่สัตว์ทั้งหลายกินเข้าไปเพื่อจะให้มีร่างกายเติบโตขึ้นมา มันสะอาดหรือสกปรก ถ้าเราเป็นคนเลี้ยงหมู เราจะเห็นว่าอาหารที่เราให้หมูกินเนี่ยเรากินไม่ได้ เรารังเกียจอาหารที่หมูกินเข้าไป ถือว่าเป็นอาหารที่สกปรก ตอนนี้เนื้อหมู เราถือว่าดีอย่างนั้นเลย เราเห็นสะอาดอย่างนั้นเลยในเมื่อหมูไม่กินของสกปรกเข้าไปแล้ว ไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็ผลิตเป็นเนื้อขึ้นมา แล้วเนื้อหมูมันเกิดมาจากของสะอาดหรือว่าของสกปรก นี่ถ้าหากว่าเราไม่เป็นคนดื้อรั้นดันทุรัง เราก็จะพากันตอบได้ทุกคนว่าเป็นหมูเนื้อหมูเกิดจากของสกปรกแล้วเนื้อมันก็ต้องสกปรก ทีนี้เนื้อทุกประเภทไม่ว่าปลาไม่ว่าเนื้อวัวเนื้อเก้งเนื้อระมั่งเนื้อกวางเนื้ออะไรทั้งหมด มันก็มีสภาพมันก็หมูเหมือนกัน มันกินของที่สกปรกเข้าไปแล้วร่างกายมันก็สกปรก ตอนนี้ในเมื่อมันเป็นร่างกายของสัตว์ขึ้นมาแล้วนี่ เวลาก่อนที่เราจะเอานำมากิน มันถ้ามันตายด้วยการเขาฆ่าก็ตามและตายด้วยเราฆ่าก็ตาม เมื่อเราชำแหละแล่เนื้อออกมาแล้วต้องการจะมาทำเป็นอาหาร พิจารณาดูตรงนั้นสิว่ามันสะอาดหรือสกปรก ถ้ามันสะอาดจริงๆนะมือที่เราจับ เนื้อสัตว์อวัยวะของสัตว์ ว่าเลิกจากการจับแล้วเราก็ไม่ต้องล้างมือ เมื่อขณะที่เราทำลงไปแล้วนั่นเราก็มีความรังเกียจว่าอย่างปลามันมีคาว หมูเป็ดไก่มันก็มีคาวมีเลือดเกลือกรัง รวมความเราเห็นว่ามันสกปรกจึงต้องชำระล้างมือให้สะอาดเหม็นกลิ่นเหม็นคาวหมดไปเราข้าวกลิ่นที่มีเหม็นอยู่มันหมดไป นี่สภาวะเบื้องแรกเราจะเห็นว่ามันสกปรก เวลาที่เราจะปรุงอาหารหั่นดีแล้วเราก็ต้องล้างน้ำ ให้กลิ่นคาวแล้วมันหมดไป ให้การล้างในล้างเราล้างของสะอาดทิ้งหรือว่าเราล้างของสกปรกทิ้ง เป็นอันว่าเราเห็นว่าของนั้นมันสกปรกเราจึงล้างทิ้งไป แต่สิ่งที่เราล้างทิ้งไปนั่นก็เป็นแต่กลิ่นคาวที่แตะอยู่ภายนอกแต่ส่วนเนื้อหนังทั้งหมดไม่เกิดมาจากสภาวะแห่งความสกปรก นี่พูดกันถึงเรื่องเนื้อสัตว์ เราจะเห็นว่าเนื้อสัตว์ที่สกปรกทุกประเภท ไม่มีสัตว์ประเภทใดสะอาด นี่เรามาพูดกันถึงแร่ธาตุ เช่นเกลือเป็นต้น เกลือที่เราได้มาผสมให้มีรสเค็มจะเป็นน้ำปลาอะไรก็ตามไอ้ปลามันมาจากเนื้อรสเค็มมันมาจากเกลือ เกลือที่เราได้มาจริงๆมันเป็นเกลือสะอาดหรือสกปรก ไปดูสภาวะของนาเกลือ เนื้อแท้จริงๆเขาก็ไขเอาน้ำทะเลเข้ามา แล้วก็ปล่อยน้ำเชื้อเข้าไปปล่อยให้เป็นฝา เมื่อขวาฝา ฝาความกลางของฝามีความหนาพอสมควร เขาก็ปล่อยน้ำเชื้อเข้าไปให้ไปไหลไปสู่อันอื่นและแปลงอื่น ปล่อยอาการฝาที่จับตัวกันอยู่นั่นให้ทับลงไปกับดิน เมื่อมีอาการแห้งดีแล้วก็เอาลูกกลิ้งกลิ้งบดให้เป็นเม็ดเล็กๆแล้วก็กวาดเข้ามา นี่เราก็ไปดองมองดูน้ำทะเล ในน้ำทะเลนั้นมันมีอะไรบ้าง สิ่งโสโครกทุกอย่างที่เราทิ้งไปในน้ำชาวน้ำจืดทิ้งลงไปก็ดี ชาวน้ำทะเลชาวทะเลทิ้งลงไปก็ดีมันเต็มไปด้วยของสกปรก มีทั้งอุจจาระทั้งปัสสาวะ ทั้งสิ่งเน่าของปฏิกูลด้วยประการทั้งปวง ในท้องทะเลปลาที่มันตายเน่าลงในที่นั้นมันนับไม่ถ้วน และไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็กระจายอยู่ในกระแสน้ำ นี่การที่เรานำเกลือมาบริโภคเราก็นำน้ำเกลือมาบริโภค เกลือให้มันแห้ง ให้มันเป็นฝา ที่เราก็นั่งพิจารณาดูว่าเกลือสะอาดหรือสกปรก ทีนี้พูดถึงผัก ที่เรานำเข้ามาผสม ผักต่างๆนะที่มันเป็นพืชเกิดขึ้นมา แล้วก็ดูปุ๋ยของผักที่ผักบริโภคปุ๋ยเข้าไปให้มีต้นงอกงาม ปุ๋ยทั้งหลายมีสภาพสะอาดหรือว่าสกปรก ปุ๋ยที่เรานิยมกันตามบ้านง่ายๆเขาเราเรียกกันว่าปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็คืออุจจาระของสัตว์ อุจจาระนี่มันสะอาดหรือมันสกปรก แล้วก็นึกดู ตอนนี้หลังจากอุจจาระนอกจากอุจจาระก็มีของที่เต็มไปด้วยสกปรกคือไอ้มูลขยะที่เขาทิ้งไว้กองทิ้งไว้อย่างในกรุงเทพ เขาไปเอาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมารวมกันลงขึ้นเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ให้นามว่าปุ๋ยอินทรีย์อินทรีย์แปลว่าความเป็นใหญ่ อะไรเป็นใหญ่ในกองขยะนั้นก็คือความสกปรกความเป็นใหญ่ของเน่าของเปื่อยของเลอะเทอะที่ไม่ต้องการแล้วทิ้งแล้ว เขานำไปกองรวมกันแล้วนำมาเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยแล้วก็ไปหล่อเลี้ยงต้นไม้ต้นพืชที่เราจะนำมากิน นี่เมื่อต้นพืชทั้งหลายมันได้มาจากปุ๋ยที่สกปรกต้นพืชมันสะอาดและสกปรก นี่เราก็ตอบกันได้อย่างคนมีปัญญาว่าต้องต้นพืชมันสกปรก รวมความว่าอาหารที่เราจะบริโภคเข้าไป เดิมที่เดียวมันมาจากพื้นฐานให้ความสกปรก ตอนนี้พอเรามาประกอบเป็นอาหารขึ้น เราก็นิยมในสีว่าแบบนี้สีอย่างนี้สวย มีมันเป็นฝาสีแบบนี้สวยอาหารแบบนี้มีรสอร่อย ปรุงขึ้นมาแต่ละอย่าง ตอนนี้ของแต่ละอย่างที่เรานิยมว่ามันดีมันเลิศ เราลืมนึกถึงความสกปรก มองไปในถ้วยแกงในถ้วยผัด แล้วอาหารต่างๆที่เรากินไอ้ความกระหายคือความโง่เข้ามาบังใจ ก็คิดว่าอาหารอย่างนี้ดีเหมาะสำหรับเราอันนี้ไม่ดีเหมาะสำหรับเราไอ้คำว่าเหมาะในที่นี้ต้องการรสอร่อยสีสวยกลิ่นหอม ต้องการกลิ่นต้องการรสต้องการสี นี่พอกินเข้าไปแล้วไอ้ความอยากมันเกิดนี่มันสร้างความโง่ ความอยากมันมาจากโมหะความหลงหรือความหลงก็แปลว่าความโง่ ถ้าไม่โง่มันก็ไม่หลง เมื่อบริโภคเข้าไปอร่อยอร่อยพอเลิกบริโภคแล้ว ทำยังไงปากเหม็น รีบไปล้างปากไม่งั้นคุยกันไม่ได้กลิ่นอาหารออกทางปาก ไอ้มือที่จับต้องเหม็น รังเกียจรีบล้างมือ ภาชนะที่ใส่อาหารเหม็น รีบล้างภาชนะล้างด้วยน้ำไม่พอเอาผงซักฟอกทำความสะอาดบางทีก็ทำใช้ด้วยน้ำร้อน ทำลายกลิ่นเหม็นให้หมดไป แล้วเราก็มานั่งคิดว่าไอ้กลิ่นเหม็นทั้งหลายเหล่านั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นที่เรารีบล้างมันสะอาดและมันสกปรก เราก็จะทราบชัดว่ามันเป็นของสกปรก มีอาหารในปฏิกูลสัญญาเขาพิจารณาอย่างนี้ ตอนนี้เมื่อเรากินของสกปรกเข้าไปทั้งหมด ไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันไปผิดเป็นเลือดเป็นน้ำ เป็นอวัยวะทุกอย่างในร่างกาย ก็มานั่งดูร่างกายเราแล้วนั่งร่างกายคนอื่นว่ามันสะอาดหรือสกปรก มันเกิดขึ้นมาได้จากสิ่งสกปรก มันเจริญขึ้นมาได้จากสิ่งสกปรก แล้วมันจะสะอาดหรือสกปรก เอาลองคิดกันดู เมื่อเราใช้ปัญญาจริงๆจะรู้สึกว่าร่างกายเราก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดีทั้งหมดเนี่ยเต็มไปด้วยความสกปรก นี่สิไม่เกิดมันแล้วมันตายแต่ก่อนตายเนี่ยเต็มไปด้วยความโสโครกเต็มไปด้วยความสกปรก ถ้าเรามองหาความสกปรกทุกๆส่วนมันมองไม่เห็น เพราะนี่ท่านไม่ได้ให้พิจารณาอสุภสัญญา ให้พิจารณาว่าเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญาอาหารเป็นพื้นฐานของความสกปรก นี่เราก็มานั่งดูส่วนต่างๆที่เราพอจะพิจารณาได้ ว่าอาหารที่เรากินเข้าไปในร่างกายมันสร้างอะไรบ้าง อันดับแรกมันสร้างน้ำลาย เห็นง่าย น้ำลายอยู่ในปากอมได้ แต่พอบ้วนมันแล้วมือไม่อยากแตะมันสกปรก น้ำลายของใคร แล้วก็นั่งถามว่าน้ำลายเนี่ยที่เราบ้วนมันเนี่ยมันของใคร เราก็ตอบได้ว่ามันเป็นของเราน้ำลายสกปรก นี่อุจจาระอุปัสสาวะมันเป็นเศษอาหารที่เรากินเข้าไป ถ่ายออกมาแล้วเรารังเกียจว่ามันสกปรก เราก็ต้องถามว่าไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดมาจากไหน ปัสสาวะเกิดจากน้ำที่เราบริโภค อุจจาระเกิดจากอาหารที่เราพอใจที่สุด ไม่ว่าถ่ายมันแล้วเราแตะต้องมันได้ไหมมันก็ไม่ได้ นี่พูดกันอย่างย่อๆที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้พิจารณาว่าร่างกายนอกจากจะมีความความตายเป็นปกติมันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก พิจารณาแล้วคล้ายๆกับกายคตานุสติกรรมฐาน เป็นว่าของของสกปรกอย่างนี้เรารักหรือว่าเราเกลียด ที่มันทรงอยู่มันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ มันหาความสุขไม่ได้แถมสกปรกอีก แล้ววันข้างหน้ามันยังจะต้องตายฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา จึงแนะนำว่าท่านทั้งหลายก่อนจะบริโภคอาหารทั้งหลายให้พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญาก่อนคือเป็นอสุภสัญญานั่นเองอสุภะแปลไม่สวยไม่งามสกปรก จิตใจเราก็จะหมดจากความเมาในชีวิตหมดจากความเมาในร่างกาย มีความเบื่อหน่ายว่ามันเป็นของสกปรกแล้วก็เต็มไปด้วยความทุกข์ หาความสุขไม่ได้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายกาลเวลาที่จะพูดก็หมดแล้ว ขอท่านทั้งหลายจำแล้วก็นำไปคิดต่อไปนี้ขอท่านหลายกำหนดจิตคือทรงสมาธิ โดยกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา